สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพ้อกับแม่น้องหมวยคือเก่านะคะ เทศบาลปะโคพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนนะคะ พี่น้องคะอากาศร้อนหลายเห็นคุณแม่มีทั้งบานนะคะ มีทั้งตูมพี่น้องคะเห็ดสวยๆพี่น้อง เทศบาลปะโคของเฮานะคะ มีหลายอย่างนะพี่น้อง งามบ่ อันนี้ให้เบิ่งมื้อนี้ได้มาบ่หลายดอกพี่น้อง เฮาเอามาพ่อนี่เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่ตลาดลงมาข้างล่างเนาะอ่าก็เลยมาเอาพื้นที่ไว้นะคะ พี่น้อง อ่าเห็ดสดเห็ดใหม่เห็ดใหญ่เห็ดงามพี่น้องคะฝากกับน้องอ่าคุณแม่น้องหมวยคือเก่านะคะ พี่น้องอ่าวันนี้เทศบาลปะโคพรุ่งนี้ท่าลี่เจอกับแม่น้องหมวยอีกนะคะ พี่น้องคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะอย่าลืมผู้ใดผ่านบ้านคุณแม่แวะเอาลำไยได้เด้อบ่อยู่ก็เอาได้ค่ะ ฝากไว้เดี๋ยวมาสิโลนสิเบิดพี่น้อง ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ